รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเปิดบันทึกกีฬา Sport Magazine ครับ เจอเป็นประจำทุกคืนวันศุกร์นะครับ ทางช่อง 9 MCOT HD
กับเราสองคนค่ะเจี๊ยบกรยาโชติธรนันท์ค่ะ
ผมไพโรจน์ กิ่งแก้วครับ
ในช่วงนี้เรายังต้องดูแลตัวเองอย่างหนักนะ
ยังหนักจริง
จริง
นะ เพราะว่าเชื้อโควิด -19 มันกลายพันธุ์แล้วก็ติดง่ายกระจายง่าย
อืม ถูกต้องค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะไปไหนนะคะพกแมสนะคะ เพราะว่ามันหนักกว่าการไม่มีตังค์อีกนะ บางทีแบบว่าเฮ้ยลืมหยิบตังค์มา
ใช่
ไม่เป็นไร แต่ถ้าลืมพกแมสนี่ไปไหนไม่ได้ <chuckles>
ใช่ แล้วที่สำคัญจะอยู่ใกล้กันเกิน 2 เมตรแล้วกัน
โอ้แต่หัวใจเราใกล้กันได้ <chuckles> พูดถึงเรื่องของกีฬากันบ้างนะคะในปลายปีนี้เนี่ย
นะครับ ได้ ครับ
การแข่งขันกีฬาซีเกมที่จะจัดขึ้นที่เวียดนามเนี่ยเขาแบบว่ามีการเตรียมความพร้อมแล้วนะ
ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาคมกีฬาว่ายน้ำนะครับ ก็ได้เรียกประชุมแล้วก็ได้เน้นย้ำในเรื่องของการฝึกซ้อม โดยที่จะพยายามใช้อะไรนะ
อืม สารต้องห้าม
ห้ามใช้สารต้องห้ามนะครับ
อืม
แล้วก็เน้นในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเพื่อความสำเร็จของนักกีฬาเรา
ถูกต้อง ค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
นะครับ ใช่
และก็รวมถึงว่าเราจะพาคุณผู้ชมนะคะรวมถึงคุณไพโรจน์เนี่ยไปแบบว่าหวัดเสียวมันกันนิดนึงสำหรับสนามสุดท้ายของ Isuzu Lake Speed 2020
โอ้
รอบชิงชนะเลิศแล้ว
ใช่ ตื่นเต้นแน่นอนถึงแม้ว่าจะยังอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิด
อืม
-19 ที่แพร่ระบาดอยู่แต่ว่าการแข่งขัน Isuzu Race Spirit นั้นมันจริงๆ
อื้อฮือนี่พูดถึงเรื่องของความมันแล้วนะไปพูดถึงเรื่องของอะไรแบบธรรมชาติทะเลกันบ้างแต่ขอบอกก่อนนะคะว่าเทปนี้นี่เขาบอกว่าเป็นเทปนะเพราะว่าภาพที่เราจะพาคุณผู้ชมไปนะคะเป็นการที่พาไป on tour สำหรับสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลที่มหาวิทยาลัยบูรพาในก่อนที่จะเกิดโควิดนะคะ
ใช่
ไปดูเรื่องของปลาเรื่องของอะไรที่แบบเป็นธรรมชาติสวยๆดีกว่า
ครับย้ำนะครับเป็นการถ่ายทำก่อนที่จะเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับพักสักครู่แล้วกันครับ
ค่ะ
Sport Society สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก เพราะความใส่ใจคือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ช่วง Sport Society ในวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปร่วมปิดฉากความมันในสนามสุดท้ายของ Isuzu Lake Spirit 2020 นะคะ ในรอบชิงชนะเลิศค่ะ ซึ่งเราจะได้เฟ้นหานะคะ สุดยอดรถปิกอัพ Isuzu D-Max ที่แรงและก็เร็วที่สุดในประเทศไทยนั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ การแข่งขันซีเกม 2021 ซึ่งจะจัดขึ้นที่ประเทศเวียดนามในปลายปีนี้นะคะ สมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทย ได้เตรียมความพร้อมนะคะ โดยการเรียกทีมนักกีฬาว่ายน้ำมาประชุมกัน และก็ที่สำคัญนะคะ เน้นย้ำในเรื่องของสารต้องห้ามค่ะ
สัปดาห์นี้เริ่มกันที่การแข่งขัน Isuzu Race Spirit 2020 รอบชิงชนะเลิศนะครับ ซึ่งก็แข่งขันกันเสร็จสิ้นเรียบร้อยไปแล้ว กับสนามสุดท้ายเพื่อเฟ้นหาสุดยอดรถปิกอัพ Isuzu D-Max ที่แรงและเร็วที่สุดในประเทศไทย ชิงรางวัลกันรวมทั้งสิ้นกว่า 1.2 ล้านบาท พร้อมถ้วยเกียรติยศนะครับ เป็นการแข่งกันแบบความเร็วทางตรง quarter mile ระยะทาง 402 เมตรนะครับ ซึ่งในรุ่น All New Isuzu D-Max Pro 1.9 แชมป์ก็คือมนศักดิ์ธารขวัญจากทีม 304 Racing Shop by BRC ATP Racing Garage รายการนี้ก็แข่งกันติดต่อกันมาเป็นปีที่ 8 แล้วนะครับ ส่วนรุ่น All New Isuzu D-Max Pro Turbo 3000 แชมป์เป็นอนุวัฒน์มณีอินจากทีมหนุ่ยเป๋อสุพรรณนะครับ แล้วรุ่น All New Isuzu D-Max Pro F55 เป็นอนุวัฒน์มณีอินคว้าแชมป์ไปได้อีกรุ่นหนึ่ง ส่วนในรุ่น All New Isuzu D-Max Pro Modify ชนะเลิศในรายการนี้เป็นธนพลชูเจริญผลจากทีมอู๊ดอ่องระยองกุ๊กจันทบุรี และ All New Isuzu D-Max Pro Open Unlimited ชนะเลิศเป็นอนุวัฒน์มณีอินจากทีมหนุ่ยเป๋อสุพรรณซึ่งก็เป็นการคว้าแชมป์ 3 รุ่นด้วยกันนะครับสำหรับอนุวัฒน์มณีอิน ส่วนปีหน้าเป็นปีที่ 9 ก็จะมีการสนับสนุนจากการแข่งขันโดยบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดต่อไป ไปต่อกันที่เรื่องของการเตรียมนักกีฬาว่ายน้ำเพื่อที่จะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมปลายปีนี้ที่ประเทศเวียดนามนะครับซึ่งสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทยนั้นก็ได้มีการประชุมชี้แจงแผนงานของสมาคมให้กับบรรดานักกีฬาว่ายน้ำชุดซีเกมทั้ง 26 คน และก็ผู้ฝึกสอนของตัวนักกีฬาที่สังกัดอยู่ โดยนักกีฬาชุดนี้จะมีการทดสอบระดับความสามารถเป็นระยะระยะนะครับ โดยส่วนของการฝึกซ้อมจะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมร่วมกัน 3 ครั้งรวมระยะเวลาทั้งหมด 30 วัน ซึ่งหากสถานการณ์โควิด -19 ในต่างประเทศคลี่คลาย ทางสมาคมก็มีแผนจะส่งนักกีฬาไปฝึกซ้อมอย่างน้อย 3 เดือน หรืออาจจะดึงผู้ฝึกสอนฝีมือดีจากต่างประเทศเข้ามาติวเข้มให้กับนักกีฬา ซึ่งก็ต้องดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่ง โดยนักกีฬาว่ายน้ำในซีเกมชุดนี้จากการประเมินพบว่าสามารถแบ่งเป็น 3 ระดับคือกลุ่มที่สู้ได้ กลุ่มที่ได้สู้ และก็กลุ่มนักกีฬารุ่นใหม่ที่ตั้งความหวังจะประสบความสำเร็จใน 3-5 ปีข้างหน้าทั้งนี้คาดว่าหลังจากเก็บตัวฝึกซ้อมภายใน 3 เดือน กลุ่มนักกีฬาที่สู้ได้จะมีจำนวนมากขึ้น ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าจะเป็นการเพิ่มโอกาสในการที่จะประสบความสำเร็จในกีฬาซีเกมได้มากยิ่งขึ้นไปด้วยนั่นเอง นอกจากนั้นก็ยังมีการเตรียมแผนที่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันในปีนี้ เริ่มที่โอลิมปิกเกมที่ญี่ปุ่นระหว่าง 23 กรกฎาคมถึง 8 สิงหาคม ซึ่งไทยเราได้โควต้า wild card นักกีฬาทั้งหมด 2 คน ตอนนี้ก็เหลือเพียงนวพัฒน์วงศ์เจริญ แอนดรูเจมส์ดิกบี้ณัฐนันท์จันทร์กระจ่างและจินจิราศรีสะอาด โดยก็เน้นย้ำในเรื่องของสารต้องห้ามและการใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาอย่างจริงจังด้วย ปิดท้ายในช่วงนี้ด้วยการแข่งขันเจ็ตสกีเวิลด์คัพ 2020-2021 นะครับ ซึ่งจากสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ก็ทำให้ทางสมาคมเองต้องมีการปรับแผนในการจัดการแข่งขัน โดยล่าสุดนั้นมีการตัดสินใจแข่งแบบปิดสนามไม่อนุญาตให้ผู้เข้าชมนะครับ แม้ว่าอัฒจันทร์ชั่วคราวจะถูกสร้างเสร็จสมบูรณ์ 100% ก็ตามทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการรณรงค์ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ให้พี่น้องประชาชนอยู่บ้านงดเดินทางในช่วงของสถานการณ์แพร่เชื้อโควิด -19 ระลอกใหม่ ซึ่งก็เชื่อมั่นว่าผู้ชมนั้นสามารถที่จะลุ้นและก็เชียร์นักกีฬาไทยได้เต็มอิ่มกว่าเดิม ผ่านการถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์โดยเฉพาะรอบชิงชนะเลิศนั้นจะถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง 9 MCOT HD ซึ่งมาตรการเข้มล่าสุดต่างชาติก็ผ่านการกักตัวครบ 14 วัน โดยทุกคนนั้นก็สามารถเข้าแข่งขันได้ แต่ก็ต้องมีการตรวจโควิด จึงจะเข้าสนามแข่งขันได้เช่นกัน และก็เป็นธรรมชาติของกีฬาเจ็ตสกีนะครับ ซึ่งโดยปกตินักกีฬาก็จะไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันมากเท่าไหร่ ที่สำคัญก็คือว่าไม่ได้มีการสัมผัสตัวกัน และก็จะต้องใส่หมวกกันน็อกแข่งขันกันระยะห่างเกินกว่า 2 เมตรแน่ เพราะฉะนั้นก็เชื่อมั่นว่าจะเกิดความปลอดภัย 100% ในสนามแข่งขัน และแข่งขันทีละรุ่นรุ่นละประมาณ 10 คนเท่านั้น สปอร์ตรู สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก สายการบินแอร์เอเชีย โดยปกติแล้วกฎกอล์ฟจะห้ามไม่ให้นักกอล์ฟนะครับตีลูกกอล์ฟในขณะที่ลูกกำลังเคลื่อนที่ แต่ในกรณีที่นักกอล์ฟกำลังจะตีลูกที่วางอยู่บนแท่นที downswing ลงมาแล้วปรากฏว่าลูกขยับหลุดจากแท่นที กรณีอย่างนี้จะถือเป็นการผิดกฎกอล์ฟที่จะทำให้ถูกโทษปรับหรือไม่
Shake a tambourine and go and get yourself a whistle and blow. Get it. Shake a tambourine and blow. Any kind of whistle, let's blow.
ลูกหล่นจากทีขณะที่กำลังทำ downswing ทำไงต่อ
Shake a tambourine and go and get yourself a whistle and blow.
ครับลูกนี้นะฮะ ผู้เล่นตั้งใจจะตีแล้ว ถูกไหมครับฉะนั้นยังไงก็ต้องนับหนึ่งละ นะฮะแต่ลูกมันเคลื่อนที่ขณะหล่นจากที แปลว่าเขากำลังตีลูกที่กำลังเคลื่อนที่หรือไม่นะครับอันนี้กฎกอล์ฟบอกว่า อนุญาตนะฮะหมายความว่าการตีลูกที่กำลังเคลื่อนที่จาก ลูกที่กำลังหล่นจากทีเนี่ยไม่เป็นไร นะครับ ฉะนั้นอันนี้นับ1 stroke เท่านั้นไม่ได้มีปรับอะไรนะครับแต่ว่าถ้าลูกนี้ ยังอยู่ในพื้นที่ตั้งทีท่านสามารถหยิบลูกมาตั้งทีใหม่เปลี่ยนตำแหน่งใหม่ได้แล้วก็ขึ้น2นะครับอันนี้ก็เป็นกฎในพื้นที่ตั้งทีนะครับแต่อันนี้ โดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับคือการทำสโตรกกับลูกที่กำลังเคลื่อนที่นะแม้มันจะผิดนะครับแต่ก็นับ1นะครับไม่มีโทษปรับนะครับ แล้วถ้าเขาตีถูกลูกล่ะ นับไหม ก็ยังนับ1นะครับ ตีถูกลูกแล้วแม้ลูกกำลังเคลื่อนที่นะครับแล้วเข้าไปตีมันนะฮะซึ่งปกติกฎกอล์ฟทั่วๆไปนี่จะไม่ให้เล่นถูกไหมต้องให้ลูกหยุดก่อนนะครับแต่ในกรณีนี้เนี่ยกฎกอล์ฟยอมนะครับไม่ได้ ไปปรับอะไรเขา แต่ว่าไปเล่นตามสภาพลูกไปอยู่ตรงไหนก็ไปเล่นตรงนั้นนะครับ
I just wanna holler when my soul feel free now. Take your time and you go and get yourself a whistle and
Sport on Tour สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ช่วง Sport on Tour ในสัปดาห์นี้นะคะ เรายังอยู่ที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลในมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ และด้านหลังของเจมนี่นะคะ ก็คือปลาไหลมอเร่นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าเขานี่มีความสวยงามนะคะ แต่บอกได้เลยว่าสวยซ่อนพิษจริง ๆ ค่ะคุณผู้ชมจะได้เห็นสัตว์ต่างๆ ในน่านน้ำของไทยในที่นี่ค่ะ ผู้ชมค่ะตื่นตาตื่นใจมากๆนะคะ แล้วก็สัตว์ที่นี่นะคะไม่ว่าจะเป็นปลาหรือว่าพืชต่างๆที่นี่นะคะเขาเลี้ยงแบบระบบน้ำปิดหมุนเวียนนะคะ แล้วก็บอกได้เลยว่าคล้ายๆกับธรรมชาติแบบเหมือนจริงมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะที่นี่นะคะมีการจัดแสดงให้อาหารปลาโดยนักประดาน้ำด้วยนะคะ เวลา 14:30 น.ค่ะ โอ้โห สวยมากค่ะ และด้านหลังเจมนะคะก็คือโครงกระดูกของปลาวาฬนะคะ ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นปลาวาฬที่หลงมาที่อ่าวไทยของเรานะคะ แล้วก็มานอนตายที่หาดบางแสนตั้งแต่ปี 2518 ค่ะผู้ชมสามารถมาที่นี่ได้นะคะ มาเรียนรู้เรื่องของสัตว์ทะเลในน่านน้ำของไทยนะคะ ที่นี่ค่ะสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลในมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ สัปดาห์หน้าเรายังอยู่ที่นี่จะไปดูด้านบนกันบ้างจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ช่วงนี้มีอะไรพิเศษไปชมกันก่อนค่ะ
Sport Hero สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก ช่วงของ Sport Hero ในสัปดาห์นี้มาเรียนรู้ถึงเรื่องของความชอบความหลงไหลในเรื่องของรถยนต์และกัปตันโจ๊กเจษฎาโพนคุมีกัปตันทีมในตำนานของสโมสรโอสถสภาหนึ่งในทีมสโมสรระดับตำนานของวงการฟุตบอลลีกอาชีพของเมืองไทยที่สามารถจะปรับเปลี่ยนเอามาเป็นอาชีพและก็ต่อยอดเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวจนกระทั่งความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้
ทุกวันนี้ผมทำธุรกิจซื้อขายรถยนต์มือสองเปิดเต็นท์รถ ชื่อรถบ้านกัปตันโจ๊ก นะครับที่มาที่ไปก็คือในช่วงที่ผมเล่นอยู่โอสถสภาเนี่ย ผมก็จะเป็นคนชอบรถ ชอบแต่งรถชอบซื้อรถ รายได้ที่ได้มาก็ส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อรถ เปลี่ยน ซื้อรถใช้ แต่เพื่อนๆส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ป้ายแดงกันส่วนผมก็จะซื้อมือสอง ซื้อแบบซื้อเราซื้อใช้ซื้อขับมาซ้อมอะไรเงี้ยฮะมาขับมาซ้อมบอลแล้วก็แต่งไปด้วยอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเราก็ยังมองไม่ออกว่ามันจะเป็นอาชีพให้กับเราปัจจุบันณปัจจุบัน คือตอนนั้นเนี่ยผมก็ ซื้อไปด้วย ซื้อแล้วพอเบื่อก็ขาย เบื่อแล้วก็ขายแล้วทำไปทำมามันรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไอ้คันนี้ เรา ทำไมคันนี้เราขาดทุนเอ๊ะทำไมคันนี้เราไม่ขาดทุนเอ๊ะทำไมคันนี้เรามีกำไร มันก็เลยเกิดในความคิดเข้ามาแล้วว่างั้นเราเอาคันนี้ เราเอาไว้ใช้งั้นเรามีเงินก้อนนึงเนี่ย จากเงินเดือนเนี่ยเราซื้อคันนี้มาสำรองดีไหม ก็ใช้คันนี้ไปด้วยแล้วก็ลองขายคันนี้ไปด้วยหรือลองขายไปทั้งสองคันเลยคันไหนขายได้ก็ขายไปอีกคันนึงเราก็เก็บไว้ใช้งาน แล้วขับไปซ้อมบอลอะไรเงี้ย มันก็เลยเกิดเป็น ความรู้อยากศึกษา ประกอบกับเราเห็นคนอื่นที่เขาทำธุรกิจตัวนี้มันไปได้ดีเราก็เลยเรียนรู้จากตรงจุดนี้ แล้วก็เลยเกิดมาเป็น ก็เลยเลิกเสร็จก็เลยมา ทำเต็นท์รถครับ ถามว่ายั่งยืนไหม ผมว่าตราบใดที่รถยนต์มือสองยังวิ่งอยู่ในบ้านเรา ผมว่าอาชีพนี้ก็ยังสามารถเลี้ยงตัวเองได้ แต่จะมากจะน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม สภาพเศรษฐกิจ และก็ความต้องการของคนในตลาด มากกว่า แต่ถามว่า มัน มันจะยั่งยืนไหม มันก็บอกไม่ถูก แต่ก็ผมก็คิดว่าตอนนี้มันเป็นอาชีพหลักของผม ผมก็จะต้อง ก็คงต้องทำตัวนี้ให้มันเต็มที่ครับพี่ โควิดเนี่ยตอนแรกผมไม่คิดเลยว่ามันจะมีผลกระทบกับผมนะเพราะว่าโควิดช่วงแรกเนี่ย โควิดช่วงแรก ที่โควิดมาเนี่ย ผมก็ยังไม่เจอผลกระทบ แต่ ที่มาช่วงแรกเนี่ย ยังไม่เจอแต่คนอื่นเจอก่อนแล้ว แต่พอโควิดมา พอมันมาจริงๆจังๆเนี่ยผมมาเจออยู่ช่วง2 เดือน 2 เดือนนี้เงียบมาก เงียบเงียบเพราะว่ามัน เคอร์ฟิว ลูกค้าผมต่างจังหวัดจะมาซื้อรถมาไม่ได้เดินทางมาไม่ได้ เราจะออกไปเราออกไปไม่ได้ ช่วงเคอร์ฟิวฮะ2 เดือนที่เจอก็คือเงียบ จะซื้อขายได้ก็แค่ในกรุงเทพในปริมณฑลที่ซื้อขายกันได้แต่ไปต่างจังหวัดไม่ได้เลย แล้วก็เจอพอมาช่วง2เนี่ยช่วงล่าสุดเนี่ยฮะก็เจอผลกระทบเหมือนกันจากยอดที่เคยขายได้ก็ลดลง ประกอบกับสภาวะเศรษฐกิจเจอ พิษโควิดเข้าไป ก็เจอผลกระทบพอสมควรครับแต่ว่าก็ยังพอ เลี้ยงดูจุนเจือครอบครัวได้
เห็นไหม passion
อื
ความชอบ
ม ใช
ความหลงไหล
่
มันเอามา ประกอบอาชีพได้
จริงๆ ถ้าสมมติว่าเราชอบอะไรเราถนัดอะไรเราก็จะแบบว่าศึกษาเนาะเพื่อที่จะเป็นอาชีพได้นะคะก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับคนที่แบบว่าไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในสายอาชีพเดิมก็ได้เนาะอืม
อืม ใช่ อืม ใช่นะอย่างรถบ้านกัปตันโจ๊กเนี่ยครับมีทุกยี่ห้อขอบอกอยากได้เบนซ์มีเบนซ์
อ๋อ นี
อยากได้อีซูซุมีอีซูซุ
่ คือขายไปแล้วก็ซื้อใหม่ได้ด้วยเขาเรียกว่าการแลกเปลี่ยนกันเนาะอืม
ใช่ แล้วราคามิตรภาพ
อืมนี่ได้ค่าสปอนเซอร์หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ก็ช่วยน้องทำมาหากิน
และนอกจากนั้นนะคะในสัปดาห์หน้าเราจะแบบว่าเขาเรียกว่าไปส่งใจไปกับโอลิมปิกนิดหนึ่งโดยวิธีการ
ใช่ วิ่งผลัด Flag of Nation นะครับส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยที่จะไปแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้
อืม ถูกต้องค่ะรายการของเราก็จะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันแน่นอนนะคะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราค่ะนั่นคือบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์จำกัดค่ะ
ใช่ สายการบินไทยแอร์เอเชีย
บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดค่ะ
อย่าลืมครับดูซ้ำดูซ้อนดูย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage และก็ YouTube Channel เปิดบันทึกกีฬาครับ
ใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ